คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม เจ็ดจะย่องคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ มาอยู่กันในช่วงเย็นนะ กับเกมเลยนะ Ganesha Fortune นะครับ มาพร้อมกับช่วงเวลา jackpot time ในรอบเย็นๆนะ อ่ะ รอบนี้ผมเป็นคนแจ้งเข้าไปเองนะครับ นี่ นะ หลายๆคนก็ไปจัดมาบ้างแล้ว นี่นะครับ ก็คือ 6 โมงเย็นถึงทุ่มนะ PG ก็มีนี่เลย นะ ไอเกมลิงวานอนเนี่ย อะไรนะ อะไรอะ อะไรสักอย่างนี่นะ กานิชาแล้วก็กิเลนนะ ส่วนค่ายพีพีก็เกมนี้เลย อะไรนะสตาร์บันตี้อะไรเนี่ยสี่เกมนี้แหละนะ ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ ส่วนมากช่วงนี้ก็อยู่แต่ PG นะครับ ในกลุ่มของเราก็ประมาณนี้นะคร่าวๆอ๋อ อ่ะ สาวถ้ำนี้ก็คือไม่หยุดไม่หย่อนนะ โอ้โห9 บาท ดีนะวันนี้ไม่เข้าถ้ำอ่ะ พอ มาเรามาจัดเกมนี้ดีกว่า Ganesha Fortune เกมนี้มันนะครับพูดถึงอ่ะ ผมก็ชอบเล่นนะ แต่มันให้ตัวฟรีน้อยไปหน่อย อ่ะ ไปลองกัน มาครับผม ทุน500 บาทนะ500ก็เดี๋ยวเราหาซื้อนะครับ หาซื้อ
Okay.
โอ้ย ยังไงพ่อหนุ่ม โอ้ อะไรเนี่ย โอเคได้ A มา ต่อด้วย J มาเปิดแรก นะเบ็ด5 บาทนะครับ แต่มันให้ฟรีน้อยไปหน่อยนะ เกมนี้ อุ้ย Q เปลี่ยนเป็น Y สวย ขอ A เหอะ A ช่อง3สวย โอ้โห270เชี่ย327 บาท
Wow.
ดอกแรกนะ บาท6แต่ผมงงอย่างหนึ่งนะ มีคนอธิบายให้ฟังแล้วแหละ เรื่องการคูณเนี่ยผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะ เหมือนว่ามันมี y มันเป็นตัวคูณใช่ไหม อย่างมันคูณ12อะไรเงี้ย100เงี้ยคูณ12มันควรจะเป็น1,200ใช่ไหม แต่มันก็ได้ไม่กี่ร้อยแหละ ผมงงนะ อันนี้จริง อุ้ย ดอกนี้เท่าไหร่102 บาท ชู เชีย เห็นไหม อ่ะ งงปะ <laughs> 223 บาท โอเคเป็นกำไรอ่ะ ยังไงต่อ K10 ขอเด็ดๆ10มาสวย ดอกไม้ ยังได้เจเป็น Y ต่อนะ อุ๊ย ดอกไม้ <laughs> 9 บาทไอ้เชี่ยอ่ะ โอ้ขึ้นพัน507 บาท เอาเด้ เฮ้ย เอาของมัน ของดี น่าจะดีอยู่ 1,092 บาทนะครับ อ่ะถือว่ามาดีนะ มาดีเราก็เพิ่มเบ็ด มา อ่ะเป็น30เลย ออโต้ไปนะครับเทอร์โบด้วย ช่วงเย็นแล้วนะผมอาจจะอยู่ไม่นานนะครับ สักเท่าไหร่ดี 2,000 ดีไหม โอ้โหแต่มันก็ดูดไวเหมือนกันนะ ยังไง scatter ไม่ยอมลง โอ้ อ่ะปิดก่อน เริ่มวืดอ่ะ ขมิ้น เจ อุ้ย โอ้เข้า <laughs> มาดิ อ่ะเข้าฟรีเบส30เฮ้ยไม่วืดดิ โอ้โหแล้วมันยิ่งให้น้อยอยู่นะ8 ที เชียร์ละมาเจ โอ้โหไอเวน คิวดอกไม้ ได้คิวสวย10เท่าไหร่216อ่ะ301เจ อุ้ยขอคิว สวย เคมาช่องแรก อู้ ดอกนี้ดี576 <laughs> เอาดิ เชโด805 บาท
ว้าว
1,134 บาทนะครับ กับเบส30โอ้ ไอเชี่ยลุง ลุงมา810เอ้ย ไอเชี่ย ลุงมา 3,000 ปะถึงหน่อยอีกนิดนึงโอ้ย 3,000 โอเคพอเลิกเลยนะ เชี่ย 1,078 บาท แตกนอกอ่ะพอๆกับแตกในเลยนะครับ โอเคนะพอผมเลิกนะครับอะไรที่มันดีอ่ะมันจะดีไม่นานหรอกนะ ผมคิดว่ากอบโกยในช่วง5 นาที 10 นาทีแรกพอละ มันก็เหมือนกันนะบางคนก็บอกว่า ช่วงที่มันจ่ายไม่ดีเราก็บอกว่าต้องวอร์มก่อนใช่ไหมหลังๆมามันก็จ่ายเงี้ยแต่อะไรที่มัน ขึ้นต้นด้วยดีอ่ะ หลังๆมันเริ่มไม่เข้าท่านะครับ ฉะนั้นเราเอาแค่นี้ดีกว่านะพอนะครับ ก็ก่อนจากนะฝากกลุ่มเหมือนเดิมนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะเป็นคอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดเอาไว้แล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ